สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานอีที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้เราตั้งชื่อ random ว่าครูบาอาจารย์ของคุณนะคะที่มีญาณชั้นสูงท่านรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องได้รับสิ่งนี้นี่คือพลังงานจากครูบาอาจารย์ของคุณที่ส่งสารมาถึงคุณณช่วงเวลานี้บอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนี้ที่ท่านกำลังส่งมาให้คุณนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นี่คือพลังงานของครูบาอาจารย์ของคุณนะคะที่มีญาณชั้นสูงมาสื่อสารกับคุณว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนี้และสิ่งนี้สิ่งที่ท่านจะส่งมาให้คุณคือสิ่งใดคะมาค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับการปลดล็อกการปลดปล่อยคุณเห็นไหมคะนี่คืออะไรคะนี่คือ Eight of Swords การโอ้โหที่คุณเจออุปสรรคปัญหาหาทางออกไม่เจอปิดหน้าปิดหลังปิดทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เวลานี้นะคะไม่เกิน นับไปหน้าหลัง8วันชีวิตของคุณจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาหรือนะคะเมื่อวานนี้ผ่านมานะคะเมื่อวานนี้เป็นวันที่8คุณไปดูคลิปเมื่อคืนนี้นะคะแล้วคุณจะรู้ว่านะคะทำไมเราถึงพูดแบบนั้นนั่นเองค่ะนี่คืออะไรคะ Knight of Cups สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ Knight of Cups บารมีของคุณเปิดแล้วอ้าแขนรับแบบนี้นะคะนี่คือความสำเร็จที่รอคุณอยู่ในเดือนตุลาคมนี้นั่นเองแต่ถ้าคุณมาดูช่วงไหนนั่นก็คือคุณกำลังจะถูกปลดล็อกจากพันธนาการในอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ณครั้งนี้ด้วยบุญกุศลของคุณและครูบาอาจารย์ก็มาแก้ปมปัญหาให้กับคุณด้วยนั่นเองนี่แหละค่ะเมื่อถึงจังหวะชีวิตคุณถึงจะได้รับการปลดล็อกรับการปลดปล่อยสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้เวลานี้พลังงานครูบาอาจารย์ของคุณที่มีญาณชั้นสูงมากท่านต้องการบอกอะไรกับคุณตอนนี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือ Seven of Pentacles ถ้าตอนนี้เวลานี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องการงานนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะมีเงินเก็บเงินออม โฟกัสในเรื่องการงานและโฟกัสในเรื่องการเงินเท่านั้นพอค่ะ อย่าโฟกัสสิ่งที่มันไม่มีราคาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นี่คือพลังงานของครูครูบาอาจารย์นะคะ ที่ท่านส่งมาถึงคุณ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะมีเงินเก็บเงินออม เงินหลั่งไหลเข้ามา ไม่ว่าเงินจะเป็นแบบไหนก็ตามแต่มันถึงเวลาของคุณเท่านั้นเองค่ะ เพราะภพตนุของคุณเป็นภพตนุเกี่ยวกับเรื่องการเงินนั่นเองต่อค่ะ Hanged Man ในเรื่องการงาน นะคะ ถ้ามีอะไรมากระทบกระทั่งในเรื่องการงาน ให้คุณ balance ให้ดีๆ แล้วก็เรื่องรายรับรายจ่าย เมื่อมีเงินเก็บเข้ามาเยอะมากเท่าไหร่ คุณก็อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ให้เข้าใจรู้จักเก็บรู้จักออม ใครมายืมนู่น ใครมายืมนี่ คุณเคยเจออุปสรรคปัญหา เคยติดขัดในชีวิตแล้วไม่ใช่เหรอคะ ให้คิดถึงตอนที่คุณไม่เหลืออะไรเลย ที่คุณไม่เหลือใครให้ปรึกษานั่นเองนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้หากคุณยังไม่หลุดพ้น คุณกำลังจะได้หลุดพ้นภายในเร็ววันนี้แหละค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์ท่านมองคุณอยู่ณขณะนี้ บางคนอาจจะเอาเงินไปลงทุนอะไรหรือเปล่าคะ คิดจะนำเงินไปลงทุนอะไรอยู่หรือเปล่า ถ้าคิดจะนำเงินไปลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้คิดให้ถี่ถ้วนให้รอบคอบนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ การเงินของคุณ คุณเปิดประตูรับการเงินของคุณหรือยังคะ นี่คือ Page of Pentacles คุณเป็นคนหาเงินเก่งใช่ค่ะ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง นับจากนี้คุณจะหาเก่งยิ่งขึ้น ให้โฟกัสในเรื่องการเงินเท่านั้น เราบอกแล้วไงว่าสังคมรอบข้างอะไรที่มันเป็น toxic คุณอย่าโฟกัส ตอนนี้ประตูการเงินของคุณได้เปิดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ แล้ว The Hanged Man มาเพื่อให้คุณเข้าใจจังหวะชีวิต ให้ balance เรื่องชีวิตของคุณนั่นเองต่อค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะ ถ้าตอนนี้นี่คือ Two of Pentacles เรื่องการเงินช่วงนี้คุณมีช่องทางหาเงินเลยค่ะ แต่ว่าคุณจะต้อง balance เรื่องรายรับรายจ่ายให้ดีๆ ถามว่าคุณมีเงินเก็บไหม คุณมีเงินเก็บแล้วคุณกำลังมองหาช่องทางทางด้านหาเงินอยู่ เพราะคุณกำลัง balance เรื่องการเงิน เขาเรียกว่าหมุนเงินนั่นเองนะคะ หมุนเงินเพื่อที่จะให้ นะคะ ชีวิตของคุณดีขึ้น อยากให้เงินเข้ามามากกว่านี้ สมมุติว่าคุณมีเงินอยู่ 700,000 คุณก็อยากให้เงินเข้ามาเป็น 7 ล้านแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณคิดวิเคราะห์ดีๆ สิ่งที่ครูบาอาจารย์มองคุณอยู่ คุณก็เป็นคนทบทวนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าใช้จ่ายเงินออกไป มันจะได้มากกว่าเสียหรือเปล่า นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่กังวลอยู่ณขณะนี้ นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณโอ้มาเงินขอบคุณค่ะก็ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะ ออกจากเงินออกแต่เงินออกแต่เงิน คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากขึ้นณช่วงเวลานี้หากคุณจะนำเงินไปลงทุนอะไร ให้คุณคิดทบทวนให้ดีๆนะคะ เพราะออกเงินหมดเลยคุณเห็นไหม นี่คือนะคะ เส้นทางหาเงินของคุณคุณกำลังมองหาเส้นทางหาเงิน แล้วนี่คือ two obstacle การหมุนเงินของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอยากมีเงินเก็บเงินออม ถามว่าคุณมีเงินเก็บเงินออมไหม มันก็มีอยู่แหละก้อนหนึ่ง แต่คุณอยากมีมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณควรโฟกัสอะไรก็ตามแต่ ถ้ามันได้มากกว่าเสีย ก็ให้ทำ แต่ถ้ามันเสียมากกว่าได้ ก็ให้ถอยห่างนั่นเองนะคะ และนี่คือสิ่งที่พลังงานครูครูบาอาจารย์ ท่านมองเห็นการกระทำของคุณอยู่ คุณมีความรักความหวงแหนเงินมากขึ้น เห็นไหมคะ คุณรู้จักเก็บ รู้จักออม รู้จักใคร่ควร คุณไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นี่คือความภาคภูมิใจของครูครูบาอาจารย์ของคุณที่ท่านมองคุณณขณะนี้นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ท่านอยากจะบอก ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ถึงท่านถึงบอกว่าถึงเวลาคุณแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนี้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ มันจบแล้วค่ะ อุปสรรคปัญหาของคุณ บางคนโดนออกจากงานนะคะ บางคนธุรกิจปัญหาล้มเลิกธุรกิจการงานล้มเลิกกิจการ แต่ The Tower ครั้งนี้มาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ เมื่อคุณล้มแล้วให้ลุกขึ้นให้เร็ว แม้ว่าจะมีบาดแผลถลอกก็ตามแต่ ยิ่งคุณลุกให้เร็วเท่าไหร่ เพื่อไปที่เป้าหมายนะคะ เป้าหมายก็จะวิ่งมาหาคุณมากขึ้นเท่านั้น คนของคุณอนาคตนะคะ ของคุณในเวอร์ชั่นที่ 25 2025 3 เดือนนี้เป็นอย่างไรคะนะคะ เป็นคนแบบไหน คุณไปให้ถึงเขานะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ แม้จะขึ้น Tower ก็ตาม The Tower ในครั้งนี้เหมือนการมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณตกงานคุณก็จะได้งานค่ะ ถ้าคุณตกงานเนิ่นนานแล้ว เพราะว่ามัน Hanged Man Hanged Man นี่คือนะคะ การรอคอยบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณรอคอยงาน คุณจะได้งานใหม่ นี่คือนะคะ Ace of Wands นะคะหนึ่งไม้เท้าคือความสำเร็จในเรื่องการงาน ถ้าคุณกำลังทำธุรกิจใหม่ ไฟในตัวคุณเปิดแล้ว คุณเห็นไฟไหมคะ นี่คือไฟในตัวคุณนะคะ ไฟในเรื่องการทำธุรกิจการงานของคุณในเดือนตุลาคมนี้ ดวงของคุณเปิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันให้คุณเปิดในวันที่ 10 เดือน 10 ก็ได้ค่ะ หากคุณจะคิดทำอะไร เพราะมันเป็นเลขดีนั่นเองเป็นการนับหนึ่งใหม่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ นี่คือพลังงานครูครูบาอาจารย์ของคุณส่งมาถึงคุณมอบงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่คือ King of Cup นะคะ ความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นแล้วค่ะนะคะ โปรเจกต์ของคุณที่โดนพับโครงการไป หรือว่ายกเลิกธุรกิจ หรือว่าล้มเลิกโครงการไป อยู่ดีๆ โครงการก็หันมากลับมาอีกครั้ง คุณเป็นผู้ชายที่ใจดีนะคะ คุณเป็นคุณพ่อที่ดี คุณมีประสบการณ์ในเรื่องการเจรจาต่อรองอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ใครมาแบบไหน ตั้งแต่เขาเดินเข้ามาหาคุณ คุณก็ดูออกว่าคนคนนี้มาในเล่ห์เหลี่ยมแบบไหน คุณพร้อมที่จะเจรจาทุกช่องทางนะคะ คุณรู้หน้าและคุณรู้ใจคู่ค้าคู่แข่งของคุณเสมอ คุณเอาอยู่เสมอนั่นเอง นี่คือความสำเร็จของคุณ ราชาถือถ้วย คุณเตรียมรับโอกาสใหม่ๆในเรื่องโปรเจกต์ของคุณได้เลยค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ดีดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ นี่คือพลังงานจากครูครูบาอาจารย์ของคุณ ที่ท่านส่งมาให้คุณในช่วงเวลานี้ อาจจะจบวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ก็ได้ ข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้ นี่คือความสุขนะคะ โปรเจกต์งานของคุณ คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองนะคะ ยิ่งใกล้วันปี ยิ่งณช่วงเวลานี้ ภายใน 4 เดือนนี้ ความสุขของคุณจะเข้ามาหาคุณอย่างกระทันหัน เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้นะคะ นี่คือเวอร์ชั่นใหม่ของคุณ เวอร์ชั่นที่มีแต่ความสุข 4 ไม้เท้า บางคนอาจจะได้ไปท่องเที่ยวนะคะ บางคนอาจจะได้ไปงานแต่งงาน บางคนอาจจะได้ไปงานสังสรรค์ ลื่นเริงบางสิ่งบางอย่าง สังสรรค์ในความสำเร็จ บ้านต้องมีสีเสา บางคนได้เลิกงามยามดีขึ้นบ้านใหม่ของตัวเอง ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น เปิดธุรกิจใหม่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จงเชื่อในสาย จงเชื่อใน sixth sense ของตัวเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ High Priestess อยู่กับตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ เวลาคุณมีปัญหา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เวลาคุณมีปัญหา ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้ ไม่มีใครหาทางออกให้กับคุณได้ นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์นะคะ ที่คุณเคารพและศรัทธา แต่ถ้าใครมีปัญหาคุณสามารถช่วยเขาได้เสมอนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้โอกาสดีๆกำลังเข้ามาหาคุณแล้ว ถ้าคุณอยากเป็นพ่อหมอแม่หมอคุณก็เป็นได้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญไพ่ใบนี้คือสื่อจากครูครูบาอาจารย์ให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วเรื่อง การเงินก็จะเข้ามาหาคุณมันถึงเวลาที่ดวงของคุณจะเปิดสักทีนั่นเองต่อค่ะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณอยากจะออกจากงาน คุณได้ออกจากงาน ถ้าคุณเป็นลูกน้องนะคะ คุณได้ออกจากงานแน่นอนค่ะ เพราะมันขึ้น Tower และมันขึ้น Nine of Wands นะคะ คุณได้ออกจากงานแล้วคุณได้งานใหม่ แต่ถ้านะคะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ เราบอกเลยว่านะคะ คุณเป็นคนที่รับผิดชอบภาระงานมากๆ แล้วคุณกำลังมองหาโอกาสส่องโอกาสนะคะ มองหาธุรกิจใหม่ๆให้กับองค์กรของคุณอยู่ แน่นอนคุณจะได้เจอธุรกิจใหม่ๆ และเป็นธุรกิจที่จะนำพาความสุขมาให้ครอบครัวของคุณมาให้องค์กรคุณนั่นเองนะคะ และที่สำคัญระวังที่สำคัญเลยนะคะ ระวังคนมาก๊อปปี้งาน มาก๊อปปี้ไอเดียงานของคุณนี่แหละค่ะ มิตรแท้ไม่มีอยู่จริงในที่ทำงาน มิตรแท้ไม่มีอยู่จริงในเรื่องการค้าคู่แข่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวตนของคุณสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์มาบอกว่า ให้คุณมองดูอนาคต คุณกำลังส่องมองดูอนาคตของคุณ และมองดูคู่แข่งของคุณ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ให้เปรียบเทียบกับตัวเองในแต่ละวันพอ แล้วก็ทำทุกวันให้เป็นวันที่มีความสุข ให้เป็นวันที่มีทรงคุณค่านั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณกำลังมองหาธุรกิจ โฟกัสธุรกิจ โฟกัสเรื่องการค้าการพาณิชย์ของคุณ ธุรกิจนี้อาจจะเป็นธุรกิจที่3 เป็นสาขาที่3 มันกำลัง ก้าวไปสู่ระดับที่3 ไม่ใช่ระดับแรกนั่นเองนะคะ โอกาสใหม่ๆทางเรื่องการงานของคุณ คุณก็จะได้รับ นี่คือสิ่งที่คุณ ถ้าตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณได้แต่งงานแล้วนะคะ คุณอาจจะมีเบบีนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครที่มีอายุมากแล้ว ธุรกิจการงานของคุณนะคะ ลูกหลานคุณก็จะนำพาความสุขมาให้คุณต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ นี่คืออะไรคะนี่คือ Three of Cup ค่ะนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับ ความสุขครั้งยิ่งใหญ่เตรียมตัวเฉลิมฉลองไปงานแต่งงาน บางคนเตรียมตัวเฉลิมฉลองมี baby นะคะ จัดปาร์ตี้นะคะ ปาร์ตี้ จัดปาร์ตี้เพื่อที่จะเฉลิมฉลองสละโสดจัดปาร์ตี้เพื่อที่จะเฉลิมฉลองเด็กน้อยที่กำลังจะเกิดขึ้นมาใหม่ นั่นเองนะคะ นี่คือ3ถ้วยความสำเร็จในธุรกิจการงานของคุณนะคะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่ครูรุครูบาอาจารย์มาส่งให้กับคุณณช่วงเวลานี้คือเรื่องราวดีๆ คุณภายใน3เดือนนี้ คุณจะมีการเฉลิมฉลองในเรื่องบางสิ่งในเรื่องการงาน งานใหม่ของคุณ คุณก็จะเขาเรียกว่าเหมือนโปรโมชั่นหมดแล้ว แต่ว่าคุณก็ได้ผ่านโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้ว ผ่านการประเมินจากหัวหน้าเรียบร้อยแล้ว หรือธุรกิจการงานใหม่ของคุณภายใน3เดือนนี้ คุณจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ความลับ 7ดาบค่ะนะคะ บางสิ่งบางอย่างให้มันเป็นความลับ อย่าเพิ่งไปเปิดเผยกับใคร คุณสุขคุณก็มีความสุขแบบของคุณ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างท่านบอกว่าให้คุณ เก็บไว้เป็นความลับดีที่สุด มีพลังงานบางสิ่งบางอย่างคอยหนุนคุณอยู่ นั่นก็คือพลังงานครูรุครูบาอาจารย์นั่นเอง แต่ถ้าคุณทำงานธุรกิจสีเทาให้คุณเดินออกมา แต่ถ้าไม่ใช่ธุรกิจสีเทา บางคนมีความลังเล มีความสงสัยว่าคุณขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนั่นเอง ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณมีความสงสัยขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณไม่ต้องสงสัยค่ะ เพราะคุณทำเก่งอยู่แล้ว คุณเดินมาถูกทางแล้ว นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ The Death มันจบแล้วค่ะนะคะ นี่คือสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าตอนนี้ธุรกิจการงานคุณได้ออกจากงานนะคะ คุณก็จะได้งานใหม่ คุณจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณแล้ว ถ้าธุรกิจของคุณ คุณล้มเลิกกิจการ คุณยุบกิจการนี้ไป คุณอาจจะได้ คุณไม่ใช่อาจค่ะ คุณจะได้ธุรกิจใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บางคนมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงาน จากทำที่ตรงนี้คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วไปทำอีกที่ ไปดูโรงงานอีกที่นั่นเองนะคะ นี่คือ The Death การเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องมีการโยกย้าย โยกย้ายแล้วดีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วการโยกย้ายครั้งนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการเงิน เงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ การที่คุณเจออุปสรรคปัญหาหมุนเงิน คุณรักเงินมากขึ้น คุณเห็นไหมคะ ไพ่ออกมาตั้งแต่ต้นแล้วเรื่องการเงิน คุณได้โฟกัสเรื่องการเงิน แล้วตอนนี้เวลานี้คุณกำลังจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามา คุณได้เรียนรู้ คุณได้ศึกษาเรื่องการเงินเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ใน Obstacle ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจอะไรนะคะ คุณมีความรอบคอบอยู่ในตัวแล้ว คุณได้ผ่านอุปสรรคปัญหาเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้น แล้วคุณก็ให้อภัยตัวของคุณเองเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ แล้วยังไงคะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์อยากจะส่งมาบอกคุณให้คุณได้รับรู้ล่วงหน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะ ปล่อยวางค่ะนะคะ นี่คือ 5 ถ้วย Five of Cup ในเรื่องความรักนะคะ หรือว่าการสูญเสีย คุณเคยผิดหวัง คุณเคยเสียใจที่พลาด เสียใจที่โดนเพื่อนหักหลัง เสียใจที่เพื่อนโดนแทงข้างหลังหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ให้คุณรู้จักปล่อยวาง อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด คุณมีเงินเท่านี้ คุณทำยังไงให้เงิน 2,000 นี้ มันงอกเงยเป็นเงิน 2 ล้าน คิดแบบนี้ค่ะ คิดแต่เรื่องดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณ แล้วนี่ถ้าเป็นเรื่องความรัก ความอ่อมความยม ทิ้งไปเลยค่ะ ความรักมันกินไม่ได้ เมื่อเรารวย เดี๋ยวผู้ชายก็มาหาเอง เมื่อเรารวย เดี๋ยวผู้หญิงก็มาหาเราเอง แต่ถ้าคนเป็นคนมีคู่ ถ้าตอนนี้ความรักมีปัญหา นะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่าให้การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ข้ามคืนนะคะ ให้คุยกันดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ บางคนมีการพลัดพรากนะคะ การพลัดพราก อาจจะจากด้วยพลัดพรากแบบไปอยู่อีกภพภูมิหนึ่ง นั่นก็ให้ขอให้คุณทำบุญให้กับเขาเท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เป็นเรื่องความรักค่ะ คุณมีตัวเลือกมากมาย ถ้าตอนนี้คุณอ่อมคุณยมคุณเศร้าเรื่องความรักอยู่นะคะ คุณมีตัวเลือกมากมาย คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ แล้วไฉนเล่าคุณจะนะคะ ไปอาลัยอาวรณ์กับสิ่งที่เขาทิ้งคุณไป เพราะนี่คือรางวัลจากครูรุครูบาอาจารย์ที่กำลังจะมามอบให้คุณ คุณมีสิ่งสำคัญ คุณจะเจอเส้นทางลัด คุณอ่อมได้ไม่นานหรอกค่ะ คุณยมได้ไม่นานหรอกค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้ ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า คนที่เป็นเวอร์ชั่น 2025 ที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคลิปนี้ก็คือคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเตรียมจุดพลุสิคะ นะคะ ได้อย่างเสียอย่างค่ะ คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก แต่คุณประสบความสำเร็จในด้านการงาน เตรียมตัวเฉลิมฉลองนี่คือจุดพลุ คุณคิดว่าจุดพลุคืองานอะไรคะ จุดพลุเฉลิมฉลองเหมือนทหารเขาจุดพลุแซ่ซ้องความสำเร็จในชีวิตคุณ คุณจะได้รับความสำเร็จภายใน 3 เดือนนี้ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และที่สำคัญการงานของคุณจะพุ่งทะยาน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินเดือน โอกาสทางเรื่องการงานของคุณพุ่งทะยาน สิ่งไม่ดีกำลังออกไปจากชีวิตคุณนะคะ การสูญเสียจากบางสิ่งเพื่อให้เราได้เป็นคนใหม่ที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม และมันจะมาเร็วมากภายใน 3 เดือนนี้ คุณตั้งรับแต่สิ่งดีๆ ก็พอแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์ส่งมามอบให้คุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี และมันจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม ความสุขในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ และมันจะดีขึ้นดีขึ้นบางคนได้เฉลิมฉลองนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวของคุณเคยมีปัญหา ก็จะไม่มีปัญหา เพราะนี่คือ10ถ้วย คุณจะมีความสุขเหลือล้น มีความมั่นคงในชีวิต การงานการเงินธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเติมเต็มใน 3 เดือนนี้นั่นเองนะคะ ฝันร้ายของคุณได้จบแล้ว มีแต่สิ่งใหม่ๆ ครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กก็ตาม ถ้าคุณมีลูก ลูกคุณก็จะเป็นเด็กดีนะคะ คุณจะมีบ้านตามที่คุณปรารถนา คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา เพราะนี่คือ 10 ถ้วย ไม่มีอะไรดีเท่า 10 ถ้วย การเงินรวมอยู่ใน 10 ถ้วยแล้ว นี่คือ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ครูครูบาอาจารย์ส่งมาให้คุณมามอบให้คุณในเดือนนะคะ ตุลาคมนี้นั่นเองนะคะ และความสำเร็จมันจะยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นตลอด 3 เดือนนี้จนถึงวันที่ 23 ธันวาคมนั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ